สวัสดีครับวันนี้อยู่ในก้าเยอะบักเอ้ยนี่อยู่ใน Kar Channel ไปแล้วนะคะนี่อยู่ในการ Kar Channel นะคะวันนี้ตอนนี้เราจะมา ตรงทะเลไว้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 ว่ายน้ำกันนะครับนี่ครับเต็มตัวเรียบร้อยนะคะอ่าอยู่ตัวผมเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว เออ มาเร็วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ผมไม่หมดอารมณ์ ผมนี่หมดอารมณ์เลยนะครับ อืม ผมมาที่หัวหินนะครับหัวหิน นี่ไม่เข้าใจแล้ว ไอ้ยะอันนี้ปูนนี่ชาย พูดอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมเปิดแฟลชด้วยเนี่ย
มาวัดเขาตะเกียบแล้วนี่กูถือเบียร์มาสี่ขวดเลยนะยิบหาย
เฮ้ยเขาก็พาเอาผ้าปิดแมวกัน
เราก็ไม่ได้เข้าไปไหว้พระเอาเบียร์เข้าไปหนึ่ง
นะครับทรายเต็มเลยครับ เฮ้ย เขาตายแล้ว
โอ้โหมึงพากูมาแต่ละที่ลำบากชิบหายเลยเหี้ย
น้อยจังเลย โอ้ ชาย ผู้ชายครับ
ขี่ม้าเปล่า ขี่ม้าเปล่า
นี่ไม่ว่าพี่ไม่ชวนคุย นะครับโอ้โห โอ้โห
ไปนั่งนู้นดีกว่าล้มๆมาเด็กเลย อ่ากูลำบากอีกแล้ว
ผู้ชายครับเฮ้ยใครเอาช่วยด้วยไปไม่ได้ มาครับโอ้โห มาที่ทะเลทั้งทีเนี่ยความตรง ตอนนี้ผมจะไปตรงชายทะเลครับแต่ พอดีอยู่อยู่ที่เบ็ด มานี่ ไปนู่น เฮ้ยเขาใช้เรื่องแล้วยังเป็นไงครับมาเรือเท้าเรือเท้าครับ เอ้ยเป็นไงครับเรือเท้า มาเนี่ย มาเร็วมาเร็ว โอ้ย เฮ้ยเราตรงนี้ไม่ชวนกันเลยอ่ะโอ้โหหนุกจัง อ้าว ร้อนเหรอที่เห็นผม ผมนี่คิดผิดป่ะเดี๋ยวผมเดินตรงนี้เนี่ย <laughs> อ้าว
ไม่รู้จะเดินยังไงอ่ะร้อนพี่ก็หลบตาย
อ้าวไม่ใช่ร้อนใช่ร้อน อ๋อ